สวัสดีค่ะ บทสนทนาภาษาญี่ปุ่นกับ OK desu ka วันนี้นะคะ เราจะมา นำเสนอบทสนทนาสั้นๆ เกี่ยวกับเวลาเรา ไปร้านทำผม เขา จะพูดคุยอะไรกันยังไง มาฟังเสียงจาก เจ้าของภาษากันเลยนะคะ
今日はどうなさいますか？
今日はどうなさいますかวันนี้คุณอยากทำอะไรบ้างครับ คำว่าเคียวเคียวก็คือวันนี้เนาะ วะก็เป็น คำช่วย โดนาไซมัสกะก็คือ ทำอะไรทำอยากทำ อยากทำอะไร
カットをお願いします。
カットお願いしますช่วยตัดผมให้ฉันหน่อยค่ะ คัตโต คัตโต แล้วก็โอ มันก็จะยาวหน่อย คัตโตโอเนชิมัส ทั้งโต ทั้งโอ ทั้งโอ เสียงมันก็เลยยาวไปเลย ฟังอีกทีหนึ่ง
カットをお願いします。
คัตโตโอเนชิมัส ช่วยตัดผมให้ฉันหน่อยค่ะ คัต คัตโตก็คัตอะเนาะ โอเนชิมัสก็คือเวลาเราจะขออะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ สิ่งนั้น โอเนชิมัส แต่อันนี้เป็นกริยาเนาะ คัตโต ตามด้วยโอ โอเนชิมัส แต่ถ้าเกิดสมมติเราจะขอของ อขอตังโอคาเนะโอเนชิมัส โอคาเนะโอโอเนชิมัสก็ได้มั้ย หรือยังไง
かしこまりました。
คาชิโกมาริมาชิตะ รับทราบครับ เข้าใจแล้วครับ อะไรประมาณนี้ คาชิโกมาริมาชิตะ จำไว้เป็นท่อนนี้เลยนะว่า เวลา เขา เหมือนกับ สั่งหรือบอกให้ทำอะไรแล้วเรา รับทราบเราเข้าใจเราจะทำตามนั้น เราก็จะพูดว่าคาชิโกมาริมาชิตะ
あのー、この写真の髪型みたいにできますか？
เอ่อคุณช่วยตัดให้เหมือนกับ รูปนี้ได้ไหมคะ อโนก็เป็นเอออาขึ้นประโยคคำพูดทั่วไปเนาะこの写真の髪型みたいみたいにできますかถ้าできますนี่คือ สามารถไหม มิไตก็คือ เหมือนอยากให้เหมือน โคโนก็โคโนชาชินก็รูปนี้ คามิกาตะก็คือ ทรงเนี้ยแบบเนี้ยคามิก็ผมเนาะกาตะก็คือ แบบ
あのー、この写真の髪型みたいにできますか？
นะ แค่นี้นะคะ ประโยคสั้นๆ เราก็จะสามารถ เวลาไปร้านทำผม เราก็จะ สามารถบอกช่างได้ว่าทำผมแบบนี้ ทำผมแบบนี้รูปนี้ ที่เหลือก็อาริกาโตโกไซมัส อ่า อ่า อิคุระเดสกะเท่าไหร่คะอะไรประมาณนี้ ที่เคย ทบทวนกันไว้ในคลิปก่อนๆก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ โอเค สำหรับคลิปภาษาญี่ปุ่นวันนี้ ก็ได้ คาชิโกมาริมาชิตะก็คือรับทราบ ตัดให้เหมือนทรง โดนาไซมัส โดนาไซมัสกะคือจะทำอะไร แล้วก็อีกคำหนึ่งอะไรนะ อ๋อโคโนชาชินโนะ คามิกาตะ มิไต นิเดคิมัสกะ ตัดแบบนี้ตัดแบบในรูปนี้ได้ไหมคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปสนทนาภาษาญี่ปุ่นวันละคำก็ทบทวนกันแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเค desu ka?